สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับผมเบนจามินคนเดิมนะคนเดิมนะครับ จะมาสอนวิธีการนะครับตั้งค่า วิธีการตั้งค่า เดี๋ยวผมปิด Wi-Fi ก่อนนะครับ ไม่ให้ท่านเห็น วิธีการตั้งค่า สี่ จี นะครับ ในเครื่องที่ ในกรณีที่เครื่องของเพื่อนๆสามารถรับการรับสัญญาณ สี่ จี ได้นะครับ นะครับลำดับแรกนะครับ ผมจะบอกวิธีการคือ เข้าไปที่เมนูนะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็แล้วก็ สักครู่นะครับ เครื่องช้า
ฉันเองฉันมาทำใจ
รอนะครับอ่าเมื่อการตั้งค่าแล้วให้ไปที่เครือข่ายเพิ่มเติมนะครับ
เขียนโดยผู้พันโรสเพื่อใช้บันทึกในที่
เครื่อง ผมมันจะช้านิดนึงนะครับ แล้วก็ไปที่เครือข่ายมือถือให้แตะเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเปิดที่ว่าชื่อ Access Point ตรงนี้นะครับ Access Point ตรงนี้นะครับก็
บทสรุปที่ผม
ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าว่าเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่ว่าใช้ระบบที่ไม่ใช่ AIS เหมือนของผมก็มันจะขึ้นไม่เหมือนนี้ในเครื่องที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับ ก็อ่าเนี่ยตอนนี้เราติดมาแล้วเครื่องถูกไปแล้วครับ เรามาที่โหมดของเครือข่ายครับ
เปรียบเทียบสรุปไว้ว่าไอรอนแมนเป็นภัยใหญ่
รอสักครู่นะครับ เพราะว่าเครื่องนี้มันช้านิดนึงอ่าเมื่อเมื่อเมื่อเครื่องให้เราเครือข่ายนะครับ มันจะมีให้เราเลือกทั้งหมดประมาณอยู่เท่านี้ครับ ก็คือ จี เอส เอ็ม เท่านั้นก็คือแค่เปิดแค่ สอง จี แล้วก็ ดับเบิลยู ซี ดี เอ็ม เอ เท่านั้นก็คือเปิดแค่ สาม จี เท่านั้น หรือว่าจะให้เครือข่ายต่ออัตโนมัตินะครับ เปิดทั้ง สาม จี และก็ สอง จี ตรงเนี้ย จะมันจับสัญญาณแค่ สอง จี กับ สาม จี เท่านั้น แต่ถ้าเพื่อนๆกดที่ข้างบนนี้ข้างบนสุดเลยครับ เป็นจะมีคำว่า แอล ที อี ดับเบิลยู ซี ดี เอ็ม เอ แล้วก็ จี เอส เอ็ม นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆกดเลือกตรงนี้ มันจะรับสัญญาณของ สี่ จี ได้นะครับ อ่า เป็นวิธีการง่ายๆเบื้องต้นนะครับ ของการเลือกเครือข่ายมือถือนะครับ แต่ถ้าเลือก แอล ที อี แล้ว เครื่องของเพื่อนๆยังรับไม่ได้ ยังรับ สัญญาณ สี่ จี ไม่ได้ ก็ลองหาค้นหาเครือข่ายดูนะครับว่า มันพบสัญญาณของเครือข่ายไหม หรือว่าเพื่อนๆดูอยู่ในเครือข่ายที่ว่ามี สี่ จี มีสัญญาณ สี่ จี อยู่หรือไม่ ก็ให้เพื่อนๆลองดูของเพื่อนข้างๆดูนะครับว่า ของเพื่อนข้างๆมีสัญญาณ สี่ จี ไหมในระบบเครือข่ายเดียวกันกับเรานะครับ วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับขอเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ ขอจบเพียงการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ผมเบนจามิน สวัสดีครับ